จะดีกว่าไหมครับ ถ้าวันนี้คุณสามารถเดินวิ่งนะฮะอยู่ในบ้านของคุณได้ทุกเวลาครับที่คุณต้องการเลยนะครับ ไม่ต้องออกไปเผชิญกับมลภาวะครับ อากาศร้อนฝนตกรถติดนะฮะหงุดหงิดใจกันเปล่าๆครับ ด้วยการจ่ายเงินเพียงหลักพันบาทเท่านั้น คุณก็สามารถมีลู่วิ่งนะครับไปไว้ที่บ้านของคุณ ให้คุณได้ออกกำลังกายในทุกๆวันกับครอบครัวที่คุณรักครับ วันนี้ครับผมขอแนะนำครับ ลู่วิ่งไฟฟ้า VS HOME ตัวช่วยที่ทำให้คุณแข็งแรงและดูดีขึ้นครับ ด้วยการเดินหรือการวิ่งจ็อกกิ้งเบาๆครับ
กับโหมดโปรแกรมออกกำลังกายทั้ง 12 แบบ ให้คุณเลือกได้ตามที่ต้องการ ที่มีทั้งโปรแกรมการเดิน วิ่ง
เครื่องนี้มอเตอร์มีพลัง 1.5 แรงม้า และสามารถปรับความเร็วได้สูงสุดถึง 12 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยแหละครับ มาดูที่หน้าจอกันบ้างครับ ดูง่ายมากๆเลยนะครับ มีทั้งความเร็ว อัตราการเต้นของหัวใจ ระยะทาง
เวลา รวมไปถึงพลังงานที่ใช้ในการออกกำลังกาย เพื่อความท้าทายในการออกกำลังกายครั้งต่อไป
ใช้งานง่าย ผู้สูงอายุก็ใช้ได้ครับ
เพราะมีระบบป้องกันความปลอดภัย Safety Key
แม่เหล็กติดหน้าจอลู่วิ่งไฟฟ้าสำหรับหยุดฉุกเฉิน ให้คุณหรือผู้สูงอายุออกกำลังกายได้อย่างปลอดภัยครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะเกะกะนะครับ เพราะเครื่องนี้พับเก็บง่ายไม่เปลืองพื้นที่ ได้เวลาดูแลตัวเองกันแล้วนะครับ ด้วยการออกกำลังกายง่ายๆที่บ้านของคุณกับลู่วิ่งไฟฟ้า VS HOME ครับ โดยโปรโมชั่นสุดพิเศษจาก 29 Shopping จากปกติราคา 16,990 บาท แต่เราให้คุณเป็นเจ้าของได้ในราคาเพียง 6,990 บาทเท่านั้น
และเราสามารถให้คุณแบ่งจ่ายได้ง่ายๆ 0% นาน 3 เดือน เพียงเดือนละ 2,330 บาทเท่านั้น
โทรเลย 02 100 7066 29 Shopping ช็อปสนุกถูกใจได้ชัวร์